ครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะเอา ไว้นาเดียนะครับ มาลองเล่นดูนะฮะว่าจะยังสู้ ตัวละคร ปัจจุบันได้ไหมนะฮะ โอเค แล้วก็มาเจอกับ ตัว อีเวนต์เลยนะฮะ อีโว มิเนอร์ว่าในชุดว่ายน้ำนะฮะ แต่แรกเราก็เจอตัว <coughs> ในอีเวนต์เลยนะฮะ มาดูกันนะว่า ไวนาเดีย ตัวละครที่เคยโหดในตำนานจะยังสู้ ตัวละครใหม่ๆได้หรือไม่นะฮะ ไปดูกันนะครับ เป็นคอนเทนต์เนาะ <coughs> สำหรับคนไม่มีตัวละครก็ผมพยายามหาตัวละคร เก่าๆมาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ เอาสักตาสองตาแล้วกันนะครับ ผมมาเล่นเดียวสี่ตอนนี้เขา เลือก ตกเมืองเลยนะฮะ กะว่าจะ โยนกงจักรเลยนะครับ แต่ว่าพอดี skill ไม่ออกนะฮะ ตอนนี้ เขาทอยไปที่10แล้วนะฮะ ออกไหม ติดไหมเอ่ย ติดไหม ไม่ติดนะฮะ โอเค เราเจอ อีก2ตัวนะครับ เป็นการ์ดแจกนะฮะ จะรอดไหม หือ เสียงฟ้าร้องด้วยนะครับ ฝนตกนะฮะ วันนี้ฝนตกนะครับผม โอเคนะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ <coughs> 12 ออกไหม บักษากด 12 ออก10โอ้ยกูละเหนื่อยใจกับการทอยจริงๆฮะ เหนื่อยมากเลยฮะ เรื่องการทอยเนี่ยมันโอ้ยลูกเต๋าแม่งเอ้ย ห่วยแตกชิบหายเลยวะ ไอ้เย็ดเข้โอ้ยเมืองผุดผมออกแล้วนะฮะ <coughs> เขาก็พยายามสร้างหลุมดำไว้ตรง เงาผมนะครับ โดนเตะไปแล้วนะครับ1คนนะครับ เมืองผมก็ผุดเรื่อยๆนะครับ จะรอดไหม ซึ่งเขาพกไอตัว ปืนหมัดสวิปมาด้วยนะฮะ จะรอดไหมผม ไปดูกันครับ ว่าจะยังเล่นได้ไหม เป็นตัวล้มละลาย ในตำนานนะครับสำหรับไวนาเดียนะครับ แต่ก่อนนี่โหสุดๆแล้วนะครับสำหรับไวนาเดีย ไว้เยี่ยอะไรเหรอ <laughs> 12 double 12อีกสักทีหนึ่ง เหนื่อยกับการทอยครับ แป้นนี่ผมใช้แป้นตัว dark นะฮะ ผุดดีเหลือเกิน ขอ7ได้ไหม เยี่ยม เรียกสักทีได้ไหม เออมึงไปเรียกอะไรตัวนั้นอยากเรียกไอ้ตัวใหม่เนี่ย เรียบร้อยฮะตัดการ์ด โดนไป 4B นะครับผม ตอนนี้เหลือ2คนแล้วนะครับ มาสู้กันแล้วฮะเขาถอยไปที่3นะครับสำหรับตัว คือตอนเนี้ยผมแนะนำนะครับทั้งอาชาทั้งตัวเนี้ยโหดทั้งคู่นะครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะโอเค รองเท้าผมออกนะขอไปอีกเรียกอีกสักทีหนึ่งกลับเงาฮะนี่ส่งสติกเกอร์นะฮะ ดีใจฮะดีใจ หมวกหลุดแน่เลยนี่ฮะ หมวกหลุดยังไงฮะยังไงขายเมือง เอาดิเอาดิ 6B ฮะ ตอนนี้เป็น 10B แล้วนะครับนี่แหละตัวล้มในตำนานนะครับไว้นาเดีย โอ้โหถ้าเรียกอีกทีอ๋อเรียกอยู่เรียกอยู่แต่หมวกเขายังอยู่ฮะขออนุญาตใช้เพชรแล้วกัน7ได้ไหม บักซาด7ออก5โอ้ยกูเลยยอมใจมึงจริงๆไอ้เกมหัวครวยเอ้ย ไอ้จีอวยหัวเข็มทำถอยมาที่4นะฮะ ยังไง กงจักรไม่ออกวางกงจักรไม่ออกนะ double 2ได้ไหม เอา10เลย10ออก11เยี่ยมบักซาดโอ้ยกูเลยเหนื่อยใจจริงๆเลยแปนยังติดอยู่ฮะ ตอนนี้ผมมีมาเบิลอยู่ 10B นะครับผม รองเท้าออกฮะ ไปที่เงาเราดีกว่าฮะ ยังไง ตอนนี้หมวกเขาเหลืออยู่ครั้งหนึ่งนะครับ มาดูกันครับว่าไวนาเดียจะสู้ ตัว อีเวนต์ในวันนี้มาได้ไหม มาอะไรแล้วโอ้ <laughs> ลิ้นพันกันแล้วตอนนี้ ยังไง ปืนหมัดออกเอาเลือก11 11โดนนะ11โดนนะ11โดนนะ เรียบร้อยฮะส่งสติกเกอร์หัวเราะเลยโดนไป 14B ครับเกือบ 15B ฮะ นี่แหละครับตัวเก่าในตำนานนะครับ ตัวโหดนะฮะล้มละลาย <coughs> ถามว่ายังเล่นได้มันก็พอเล่นได้ฮะแต่ว่า ยากอ่ะมาดูอีกสักหนึ่งตาฮะ ได้ดูทั้งอาชาได้ดูทั้งตัว อะไรผมก็เรียกยากเหมือนกันนะ มิ เนว่ามิเนว่านะมิเนว่า ในชุดว่ายน้ำใช่ไหมได้ดูทั้งสองตัวเลยครับนี่ฮะนี่น่าจะเพิ่งปิดมาเหมือนกันนะครับโอเค สำหรับเพื่อนๆที่ <coughs> ตัดสินใจไม่ได้นะครับลองดูคลิปนี้ไปตัดสินใจดูว่าจะเลือก2ตัวไหนดีนะฮะ <coughs> อาชาก็โหดนะครับ เนาะมันก็โหดเหมือนกันแหละฮะ โอ้เซตเขาไม่ธรรมดานะ เมืองผุดแล้วของผมก็ผุดเหมือนกันครับของ อิวอนุบิสนะฮะก็ผุดเหมือนกันนะครับมีตอนโอ้โหเจอแต่เซตเจอแต่สายโหดเลยนะฮะ <coughs> แล้วเราการ์ดเก่านะครับมาสู้กับการ์ด ตัวใหม่ๆนะครับ สวิตมีเมียนอย่างนี้ อีโวอาชาอย่างนี้แล้วก็เจออีโวอนุบิสโอ้โห หนักๆทั้งนั้นเลยฮะ เมืองผุดอีกแล้วฮะ เดี๋ยวผมพบ ไป โดนระเบิดมาด้วยนะครับ เด้งดีจังว่าเด้งเป็นลูกบอลเลย ตอนนี้เขามีบัฟฮะ น่ากลัวนะฮะ ยังไงสวิตมีเมียนยังไง เซตสวิตมีเมียนยังไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ยังพอได้อยู่แต่ถ้า คือเขาใช้เมืองผุดอยู่เนาะ คือถ้าเมืองมันผุดได้จังหวะมันก็มีโอกาสที่จะชนะได้อยู่สำหรับสวิตมีเมียนนะครับ ไปช้อนฝั่งตรงข้าม ออกอีกแล้วฮะโดนระเบิด ยิงกระจายฮะตอนนี้ <coughs> อนุบิสยังไงดับเบิลซีไปอุ้ยกะสร้างหมอกเลยนะฮะ เรียกสวิตมีเมียนไปหนึ่งที ป้องกันPRD นะฮะ บ้านนี้โหดอะ ซีไปอีกรอบ รองเท้าบอลทองโล่ในตำนานออกอีก เอาทุกอย่างเลยสวิตมีเมียนยังไงขิดมั้งเนี่ย โดนไปเท่าไหร่ 619M นะฮะโดนอีก มาเป็นชุด เรียบร้อยฮะสวิตมีเมียนขิดเลยฮะโอ้โห ตอนนี้อนุบิส มีมาเบิล 2B นะครับ ขอชาร์จโล่ก่อนแล้วกันฮะ ยังไง ชาร์จโล่ไว้ก่อนครับ ใช้คุกกี้ก่อนแล้วกันครับผมไม่ชัวร์กับกัน นั่นไงผมว่าแล้วเชียวขนาดใช้คุกกี้นะเนี่ยแม่งเอ้ยไอ้เหี้ยเคเอ้ย ออกยากจริงๆ skill เนี่ย ชาร์โลสักทีดิ ไม่ออกฮะเรียกอนุบิสไป หมวกเหลือ1ครั้งนะครับ ตอนนี้ อีโวอาชานะครับ double 2มาแล้วติดอีกแล้วฮะเป็น กงจักไม่ออกฮะยังไง double 2มึงถอยแม่นจังวะ โอ้โหกะเมืองแพงเลยนี่วะอ๋อดีเรียกอนุบิสนั่นแหละ หนึ่งทีฮะตัดไฟนี่ข้อดีของ ไอตัว อีโวอาชานะมีตัดไฟในตัวด้วยไอตัว ไออีโว เรียกยากจริง ไอชุดว่ายน้ำไอชุดว่ายน้ำเลยเรียกสั้นๆมีเนื้อว่าในชุดว่ายน้ำนั่นแหละ เรียบร้อยฮะยังไงอนุบิสโดนไปแล้วฮะ หมวกอนุบิสหมดแล้วนะฮะ <coughs> ยังไง อาชาโอ้โหดักเลยครับ เอาสปริงมาดักหน้าผมเลยนะครับกลัวผมทอย double 2นะครับ อย่าหวังฮะผมทอย2ไม่เคยได้เสียใจด้วย <laughs> ตอนนี้อาชา ล่อไป 2B แล้วนะครับ โอ้โหแล้วข้างหน้าก็มีแต่ไอ หมอกเต็มเลยนะครับ ยังไงดี6ได้ไหม6 6ออก4บักซาด คือผมก็กะให้มันเลย4เป็นนิดนึงเมื่อกี้กดกะว่ามันน่าจะถึง5ถึงนั่นหรือเพราะว่ากดคู่ขี้ไงมันออก4บักปอบมึงเอ้ยอย่างต่ำกระดูกโอ้โหติดดีเหลือเกินตัวมีบัฟ ตอนนี้แต่ว่า <coughs> ไอ้ skill โยนกงจักรเอาออกแล้ว โดนอีกแล้ว จะรอดไหมนาเดียไว้นาเดีย สู้กับ ตัว ใหม่ๆได้ไหม หมวกผมเหลือครั้งหนึ่งนะฮะ เด้งดีจริงๆเลยไว้อาชาเนี่ย แม่งเด้งเป็นลูกบอลเลยบักซาด วันนี้ฝนตกนะฮะ <coughs> อาจจะมีเสียงฟ้าร้องนิดนึงนะก็ยังไงก็ต้องขอโทษเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะอาจจะได้ยินเสียงฟ้าร้องนะ5B ครับ จะเอาอะไรไปสู้กับมันวันนี้ ตาย เสร็จมีไอ้ <coughs> เขาเรียกอะไรกับดัก รีชาร์จนะฮะ ใช่ไหมไม่รู้จำไม่ได้ double 2ออกไหม double 4เยี่ยมไปเลยพ่อหนุ่ม ดักตรงไอ้นี่พอดีเลย 2อีกสักทีดิ อย่าออก4นะเว้ย double 2ฮะ โอ้ยไม่เรียกเลย มันไม่เหมือนไอ โอ้โห อาจจะเอา9ออก5เรียบร้อยเลย ไอหัวเข้มเอ้ย skill อะไรของมึงวะเนี่ย คือมัน <coughs> ตอนนี้ถ้าเล่นไว้นาเดียให้เล่นแนะนำให้เล่นไอตัว Evo เคที่นะฮะ ก็คือ skill นาเดียนั่นแหละ แต่เคที่นะข้อดีคือมันมีไอตัว พื้นที่โลกมืดนะฮะ ก็ skill โลกมืดนี่ก็ดีแหละ ตัว Evo <coughs> มิเนว่าในชุดว่ายน้ำนะฮะ ที่มี skill ตัวนี้มาด้วย เรียกอีกสักทีดี ยังไง โอ้โห มึงดักเอานี่มาดักตรงพื้นที่พิเศษไปไม่ได้เลย อ้าว ยังไงฮะ หมวกหลุดหรือเปล่า ยังไง ยังไง อาชา ยังไง 3B เรียกได้กลับมาได้ส่งสติกเกอร์หัวเราะดีใจ ดีใจ double 2ไป <coughs> หมวกไม่หลุดสักทีวะ มันเอาไอ้นี่มาวางตรงข้างหน้าเนี่ย เล่นยากเลย11ออกไหม ขอซื้อก่อน ไม่ไหวคุกกี้11ส่งสติกเกอร์ดีใจ ดีใจ ถูกใจหลาย บักปอบมึงเอ้ย <coughs> เรียกสักทีดิ ออกยากจังว่า skill กูเนี่ย โอ้โห ตกเงาไม่เรียกเลยเนี่ย เห็นได้พอเป็นตัวเก่าปุ๊บ skill การเรียกกันอะไรมันก็เริ่ม drop ลงนะฮะสำหรับ ไว้นาเดีย <coughs> ยังไง โอ้โห ทอย12แม่นยังวะ เอ้ย ทอย2 double 2โดนอีกแล้วฮะ <coughs> ส่งสติกเกอร์สะใจนะครับสำหรับ Evo Archa นะครับ คือตอนนี้มันมี buff ก็อาจจะโหดอวยกว่า ตัวปกตินิดนึงนะฮะ นี่วาง2ไว้โกผม double 2นะฮะ10ออกอะไร บักซัดออก9เรียบร้อยเลยไอ้สิดิ แง่ฝั่งตรงข้ามดีใจใหญ่ฮะ คือส่งสติกเกอร์รัวๆฮะ แปลกนะ พวกนี้เล่นเล่นคือเหมือนกับเขา ครอบครัวมีปัญหาหรือเปล่าไม่รู้นะขาดความอบอุ่นอะไรประมาณนี้นะฮะ ชอบส่งสติกเกอร์นะฮะ คือเราเล่นเราก็เล่น ไปไม่ต้องไป คือเข้าใจอยู่นะฮะ ว่าตัวเอง เก่ง เก่งเหลือเกินพ่อหนุ่ม ประมาณนั้นนะฮะ คือเราเล่นเล่นตามเกมทั่วไปนะฮะ เราไม่ต้องไปกวนฝั่งตรงข้ามเนาะ มันคือมันมารยาทการเล่นเนาะ เราเล่นไปเลย เราไม่ต้องไปส่งสติกเกอร์หรอกนะฮะ ชนะก็คือชนะ แพ้ก็คือแพ้นะครับ จะไปส่งสติกเกอร์นะฮะ เพราะว่าเห็น ในโพสต์ในของไอ้ อะไร LINE เกมเศรษฐีใช่ไหมแต่ก่อนโหดราม่าเยอะมากเลยคนโพสต์กันใหญ่เลยนะฮะเรื่องของโดนคนนั้นคนนี้เกรียนส่งสติกเกอร์นะ อย่าไปคิดเยอะนะฮะ โดนแล้วฮะโดนฟองสบู่แล้วฮะ นี่ส่งสติกเกอร์ใหญ่ดีใจพ่อหนุ่ม แหม ตัวบัฟหน่อยดีใจทำเป็นดีใจ ยังไงตอนนี้ผมมีไอ้ลูกกวาดสีทอง4อันแล้วนะฮะยังไงยังไงพ่อหนุ่ม ยังไงฮะขโมยลูกกวาดเป็นไงล่ะ ดีใจหลายบักซาดเรียบร้อยฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆถูกใจยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง Off and Pro Channel ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ